อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบแปดเอ่อกุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบนะครับ จะสามทุ่มก็ทยอยถอนต้นไม้เพื่อจะแพ็คส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ สิบสอง ต้นพันครับนี่ใหญ่จริงไม่จกตาครับนี่ ชวนชมบางโตใหญ่จริงไม่จกตานะครับ <laughs> ก็ไม่สวยเวอร์จนเกินจริงครับเนี่ยครับ ก็เป็นประมาณนี้ก็ติดดอกแล้ว แล้วนี่ก็นี่โอนของคุณพี่อะไรเนี่ย ของคุณหลวงเล็กนะครับ หลวงเล็กนะครับ ซื้อ สิบสอง ต้นพันเนี่ยครับ ก็ต้นใหญ่ๆอ้วนๆถอนแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดการแพ็คส่งให้ก็ โอนเร็วโอนไวก็แถม ไม้ไซส์หกนิ้วกระถางหกนิ้วไม้สีให้ต้นหนึ่ง นะครับ อันนี้ของใครเอ่ย คุณเจษดานะครับนี่ สิบสอง ต้นพันครับ ก็จะไซส์นี้เลยครับ ไม่มีเป็นยิ่งเป็นหย่อนเป็นรองใครครับ ก็ได้ความคุ้มค่าคุ้มโอ้โหคุ้มราคาครับ ไปสวยๆไปดีๆแต่ไม้ก็ยังไม่ติดดอกนะครับ แค่แค่แทงตูมอย่างนี้ครับ แทงตูมดอกนะครับเนี่ยครับ แทงอย่างนี้แทงอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ก็จะไปบางต้นก็โขดไม่ใหญ่เท่าไหร่จะมีหลายเสียบมีสองเสียบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะไปด้วย นะครับ นี่ของของใครเนี่ยของแหม คุณพินนะครับ คุณพินอ่าก็แถมไม้ไซส์หกนิ้วให้หนึ่งต้นนะครับไม้ไซส์เนี่ยครับกระถางแปดนิ้วครับสิบสองต้นพันนะครับ อันนี้ของคุณรัตนาพรดารัสนะครับ อันนี้ก็ มีสองชุดมีสองชุดสิบสองต้นพันนะครับนี่ ครับก็เนี่ยครับก็ถ้ามันโขดไม่ใหญ่มากก็จะเป็นสองเสียบสามเสียบเนี่ยครับก็คุณพี่รัตนาพรก็รับไป อันนี้เป็นขาประจำสั่งแทบทุกวันวันเว้นวันเลยครับ ก็โอ้พื้นที่เยอะ เลี้ยงสวยเลี้ยงชอบถูกใจสั่งอีกสั่งอีกนะครับ เพราะว่ามันได้ความใหญ่โตได้ความคุ้มค่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตอลีลานะครับ เป็นตอดิบยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมเก็บเก็บไว้ก็คุณพี่รัตนาพรบอกว่าฉันจะเหมานะครับ ก็เนี่ยครับส่งไปแล้วครับนี่ เป็นตอลีลายังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลย ครับก็คุณพี่ถ่ายอ่าก็คุณพี่บอกให้เอาให้หน่อยฉันจะเหมาครับเนี่ยก็เหมาไปแล้วเนี่ย เหมาไปเรียบร้อยครับอ่าแล้วก็มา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 ดูไซส์สิบแปดต้นพันมั่งนี่ของคุณ นี่ปูเป้นะครับ ของคุณปูเป้นี่ครับไม่ได้ไม่ใช่เล็กนะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะแต่ก็จะมีที่เล็กบ้าง เพราะว่าไม้มันโตไม่ทันนี่ก็ติดดอกนี่ติดดอกก็ให้ไปเลยนะเป็นสีขาวนะครับ ของคุณปูเป้นี่ครบสีครบสีมีแดงอุดมทรัพย์มีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย เป็นไม้ใหม่นี่ติดดอกติดอะไรก็ใส่ไปด้วยนี่เห็นไหมเนี่ยแทงดอกแทงอะไรหมดแล้วรอบาน นะครับก็ไซส์ขนาดนี้เนี่ยครับท่านใดสนใจไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนะครับ สิบแปดต้นพันนะครับ ขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เนี่ยครับก็จะมีไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับก็ติดดอกอย่างนี้เตรียมตัวบานอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้แยกมาขายแปดต้นห้าร้อยนะผมขายเหมาเลยเพราะว่าเนี่ยมันดอกมันใหญ่อย่างเงี้ยครับมันมันไม่แพงมันคุ้มค่าคุ้มราคามากเนี่ย นะครับเนี่ย ก็จะมีเล็กอย่างนี้บ้างปนไปต้นสองต้นนะครับเพราะว่าบางทีต้องให้ครบสีไม้มันโตไม่ทันอันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะไม่มีแบบมันมานั่งบอกว่าใหญ่ทุกต้นไม่ใช่มันต้องมีเล็กมากเพราะมันเป็นไม้แบบ ซื้อเหมาซื้อเหมานะครับซื้อเหมามันก็ต้องมีปะปนกันไปแล้วให้ครบสีไม่ใช่แบบเอาแดงอย่างเดียวขาวอย่างเดียวเหลืองอย่างเดียวไปไม่ใช่มีแดงขาวเหลือง ชมพูมีทุกสีมีทุกสีครับมีทุกเฉดอย่าบอกว่ามีทุกสีก็ไม่ได้ม่วงดำไม่มีเพราะม่วงดำหมดแล้วนะครับนี่สิบแปดต้นพันนี่ผมมีอยู่อีกประมาณหกสิบเจ็ดสิบต้นนะครับท่านใดสนใจก็รับไป นะครับครับนี่ครับสิบแปดต้นพันไม่ขี้เหร่ไม่ยิ่งหย่อนครับ ก็เล็กกว่าเล็กกว่าคนละไซส์ครับนี่นี่สิบสองต้นพันอันนี้สิบแปดต้นพันนะครับห่างกันเยอะ คือมันห่างกันหลายต้นอ่ะฉะนั้นความอะไรความใหญ่ความเล็กก็จะต่างกันแต่ว่าผมว่ามันคุ้มค่าครับอันนี้ผมเป็นคนขายผมก็ไม่ได้ว่าจะดันจะอะไรนะ ก็คือผมคิดว่ามันคุ้มค่าสำหรับการลงทุนในการค้าขาย เนี่ยครับในการแบบเอาไปเลี้ยงไปอะไรเพราะว่ามันได้หลายต้นได้เยอะต้นได้ได้หลายสีได้หลายดอกแล้วก็ไม้มันเป็นไม้ที่เป็นชวนชม สายพันธุ์ฮอลแลนด์ผสมยักษ์ญี่ปุ่นนะครับก็จะโตไวใหญ่เร็วไม่เกินหกเดือนครับก็จะใหญ่กว่านี้เยอะ นะครับอ่ะ ตอลีลาส่งทั้งกระถางนะครับของคุณสมหวังนะครับนี่ไปแล้วต้นที่หนึ่ง คุณสมหวังนะครับไปแล้ว นะครับนี่ นี่ครับไปแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ของใครอันนี้ของคุณสำรวยนะครับของคุณพี่สำรวยก็พรุ่งนี้จะทำการแพ็คส่งนะครับนี่ นะครับนี่ไปแล้วนะครับก็ทยอยไปนะครับอ่าแล้วก็นี่อ่าเดี๋ยวจะให้มาดูเนี่ยครับผมถอนไม้ผมถอนไม้นี่ เต็มไปหมดแหละเลอะไปหมดอ่ะเนี่ยครับก็จะมีไซส์สิบแปดต้นพันนี่ ผมบอกแล้วมันไม่ได้เล็กเปี้ยวอะไรนี่นี่เห็นไหม นี่ดูดูกันใกล้ๆนะครับนี่นี่สีเนี่ยดอกกำลังมาผมยังไม่ได้คัดขายไง ก็คือก็คือจะขายเหมาไปเลยขายเหมาไปเลยเพราะว่า ไม่มีเวลามานั่งขายเพราะทำงานทั้งวันนะเหนื่อยวิ่งไปก็วิ่งมาวิ่งมาก็วิ่งไปอยู่เงี้ยครับเนี่ย นี่บัวชมพูเห็นไหมนี่สิบแปดต้นพันสิบแปดต้นพันนะครับสิบแปดต้นพัน นะครับใครชอบก็ทักทายมาครับสิบแปดต้นพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งครับใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆไซส์กระถางหกนิ้วนะครับมีเพียบๆนะครับ นี่ครับไซส์แปดต้นห้าร้อยก็ยังมี ยังมีนะครับยังมียังมียังมีครับก็ วันนี้ก็ส่งไม่ทันละเหลือเหลือที่ยังค้างคากันอีกสามเจ้าก็รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงเดี๋ยวจัดการไปให้ นะครับไปทางไหนนี่ตอลีลาก็ยังไม่ได้ทำเลยครับไม่มีเวลาทำละ นี่สวยๆเลยครับสิบแปดต้นพันใครชอบก็ทักทายมาแล้วก็ มีม่วงดำ ม่วงดำอยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะครับนี่โขดใหญ่ๆสวยๆอ้วนๆนี่กิ่งก้านดีอันนี้เป็นสีของตอนะ ใช่ไหม ใช่อันนี้เป็นสีของตอแต่ว่าตอตัวนี้จะเป็นดอกซ้อนเนี่ยครับ ใช่ไหม อ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นสีของตอนะครับนี่แต่เป็นดอกซ้อนนะก็คือใครชอบก็ทักทายมาเป็น ม่วงดำนะ อ้าวกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วเนี่ยครับมันเป็นถ้าอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ อ้าว ตกลงไม่โฟกัสแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้เขากล้องเขาอ่าเรียบร้อย อ่านี่ครับเป็นม่วงดำนะครับอันนี้ก็โดนแสงแฟลชหน่อยก็จะเนี่ยเป็นม่วงดำตัวนี้ก็ขอแปดร้อยครับขอค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานะครับก็เป็นม่วงดำม่วงไต้หวันนี่ดอกเยอะๆเลยดอกเพิ่งมาดอกแรกดอกแรกนี่เป็นม่วงดำ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูไม้ที่ยังมีอยู่นะครับนี่ นี่ อ่า นี่เป็นตัวราชินีนะครับเดี๋ยวจะเอามาเสียบไม้สี ก็รอรอรอปลูกนะครับอ่ะไปดูตรงนี้กัน เดินไปดูตรงนี้ มีไม้ที่ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับก็ของเมื่อเย็นนะครับไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็มีต้นที่สามนี่ใหญ่ๆนี่ ต้นที่ห้า ต้นที่เก้านะครับ ต้นที่เก้าคือดอกตัวนี้นะครับที่ต้นนี้จะมีรอยหน่อยนึงนะครับ รากรากหายละแต่มันมีรอยอย่างนี้ นะครับสามต้นนี้ใครรับสามต้นนี้ก็เท่าไหร่ดีอะ อ่าห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ ขอแปดร้อยบาทแล้วกันสามต้นนี้สามต้นนี้นะครับใครจะรับทั้งสามต้นนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับ รวมค่าส่งด้วยส่งให้ฟรีเลยขอแปดร้อยบาทรวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยเลย ครับใครรับทั้งสามต้นนี้ครับสามห้าเก้านะครับก็ ขายถูกๆเลย ครับขอแปดร้อยบาทนะครับรวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งก็มีเป็นร้อยอ่ะร้อยสามสิบอ่ะเนี่ย สามต้นเนี้ยครับก็ขอแปดร้อยบาทนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมาต้นที่สามนะครับนี่ต้นที่สาม ต้นที่ห้าไปดูในคลิปตอนเย็นได้เลยครับต้นที่เก้านะครับจะมีรายละเอียดหมด ครับก็ขอแปดร้อยบาทนะครับรวมค่าส่งเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีตอลีลาก็มีนี่ต้นที่สองนะครับต้นที่สองยังอยู่นี่ ใครชอบมีรากอากาศต้นเอียงๆพิ้วๆอย่างนี้นะครับนี่ ต้องดูด้านนี้นี่หน้าไม้อยู่นี่ ต้นที่สองนะครับก็ต้นเดียวสามร้อย นะครับขอค่าส่งถอนส่งก็ขอห้าสิบบาทนะครับก็ถ้าใครไปทั้งกระถางก็ขอร้อยหนึ่งนะครับเป็นสี่ร้อยนะครับไปทั้งกระถางเลย แล้วก็มีต้นที่แปดนะครับต้นที่แปดเรารักกันนะครับเรารักกันนี่ต้นที่แปดนี่สวยๆเลยนี่เป็นไม้กอดกัน กอดกันแน่นแฟ้นเลยครับกิ่งก้านทรงสวยอยู่ในกระถางแปดเหลี่ยมนะครับ กันนี้ก็ขอห้าร้อยขอค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะครับ ไปยกตุ้มไปนะครับไม่ให้กระถางครับขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับขอค่าตัวก็ห้าร้อยบาทครับต้นนี้ค่าตัวเยอะหน่อย นะครับเพราะว่าเป็นต้นคู่อย่างเงี้ยครับเรารักกันเนี่ยกอดรัดฟัดเบี่ยงกันอย่างนี้เลย นะครับก็ใครอยากดูรายละเอียดก็ไปดูในคลิปเมื่อวานครับเมื่อวานแล้วก็ ไม้อาราบิคัมนะครับหน้าวังสวยๆนี่ครับมีต้นที่สองนะครับอยู่ในกระถางกระอ่างนะครับอยู่ในกระถางกระอ่างสิบสองนิ้วใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ ตัวทรงองค์เอวลีลาดีนะครับต้นเดียวแปดร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับ ขอค่าส่งหกสิบนี่ ต้นที่สองต้นที่สามนี่สวยๆเลยเห็นไหมกิ่งก้านนี่เป็นไม้แบบ compact ด้วยเป็นหน้าวังที่ compact ตัวเตี้ย กิ่งไม่ยาวยั่วเยียนะครับกิ่งแน่นๆนะครับต้นที่สาม แล้วก็ต้นที่สี่นะครับนี่เนี่ยกิ่งเยอะๆทรงสวยๆนี่ครับกิ่งก้านใบมาดี นะครับก็เป็น เพชรหน้าวังนะครับเพชรหน้าวังเป็นไม้อาราบิคัมที่อันนี้ตัวตัวเตี้ยตัวเตี้ยตัวที่อ้วนสมบูรณ์หน่อย นะครับก็ขายต้นละแปดร้อยขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับสองต้นพันห้าส่งให้ฟรีสามต้นนี้ขอ สองพัน ครับอืม สามต้นนี้ขอ สองพัน ส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับนี่ท่านใดต้องการนะครับท่านใดต้องการนี่สามต้นนี้ก็มีลักษณะแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันครับเป็นไม้รากธรรมชาตินะครับ เป็นไม้รากธรรมชาติใครชอบเลี้ยงไม้รากธรรมชาติก็ ก็ก็รับไปไปตัดแต่งหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นไม้ที่โตเร็วอ้วนใหญ่อ้วนใหญ่โตไวใหญ่เร็วนะครับเป็นหน้าวังนะครับหน้าวังกิ่งก้านใบสวยๆนี่ นะครับต้นเดียวก็แปดร้อยขอค่าส่งห้าสิบบาทเอ้ยหกสิบบาทนะครับสองต้นก็พันห้าส่งให้ฟรีสามต้นเนี่ยสามต้นเนี่ยสองสามสี่เนี่ยขอ สองพัน ส่งให้ฟรีเหมือนกันครับท่านใดชอบก็ทักทายมาอันนู้นก็ยังมีอีกเต็มเลย ครับอันนู้นก็ยังมีเต็มเลยครับก็เดี๋ยวจะทยอยลงขายเพราะว่าเอาขึ้น ขึ้นมาทำทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วจัดแต่งรากรอบสองและอะไรแล้วก็พร้อมพร้อมขายแล้วแต่ก็ รอรอจังหวะก่อนครับเพราะว่าตอนนี้งานเยอะงานทำนู่นนี่นั่นไปเยอะนี่เดี๋ยวก็จะเสียบไม้สีเนี่ยครับ ใครที่ชอบยักษ์ใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้ผมจะเสียบไม้สีนะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะเสียบสุริยันจันทราหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบ ชมพูทรัพย์เจริญหรือไม่ก็อาจจะเสียบนี่ชมพูหวานใจนี่นี่นี่คือต้นแม่ชมพูหวานใจนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ด อันนี้ก็เป็น แดงแฮปปี้นะครับแล้วอันนี้ก็เนี่ย อันนี้จำไม่ได้ครับเนี่ย <laughs> ดอกมาแล้วนี่ก็เป็นลูกไม้ ไม่มีชื่อนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดแล้วก็มีสีขาวสามชั้นอยู่ข้างหลังนะครับ อันเนี้ยเป็นลูกไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นครับที่ผมมีไว้ตัดเสียบแหละไม่มีชื่อ ครับก็ก็จะมีมีประมาณเนี้ยครับประมาณหนึ่งแล้วตรงนู้นอีกก็จะมีลูกไม้เป็นกิ่ง กิ่งอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนี่นี่เป็นกิ่ง เป็นกิ่งไม้เพาะเมล็ดไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเสียบบรรดาตอยักษ์ตอ ลีลาตออะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเอามาเสียบครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับครับ ท่านใดสนใจก็ ก็ลุ้นสิบแปดต้นพันนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีสิบแปดต้นพันนี่สวยสวย นะครับก็มีมีไม่เยอะแล้วแหละมีไม่เยอะก็อยากให้ลูกค้าช่วยช่วยสั่งหน่อยเพราะว่าอยากจะได้เงินมาหมุนเนี่ยครับเนี่ย ไม่เล็กไม่เล็กก็มีก็จะมีแบบอย่างเงี้ยมีเล็กหน่อยปนไปบ้างเงี้ยก็อย่างที่เห็นสิบแปดต้นพันเจ้านั้นแหละ เนี่ยครับเนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับเนี่ยสิบแปดต้นพันนะครับดอกก็กำลังมาแบบเขาแหละก็คืออันนี้ดอกจะมาแล้วมาเร็ว นะครับสิบแปดต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ทักทายมา ครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับสวยๆเลยเห็นไหม นะครับไซส์ก็หกนิ้วครับไซส์กระถางหกนิ้วก็จะเล็กหน่อยแต่ว่าผมรับประกันครับความสมบูรณ์ความสวยนี่โตไวใหญ่เร็วแน่นอนครับชวนชมบางโตครับ <laughs> ไม่สวยเกินจริงครับไม่จกตา <laughs> เห็นกันของจริงอย่างนี้แหละ ไม่จกตาไม่สวยเวอร์จนเกินจริงครับโตไวใหญ่เร็วเพราะเป็นตอพันธุ์ผสมยักษ์ นะครับก็เป็นฮอลแลนด์ผสมยักษ์แล้วก็ผมไม่ได้อัดปุ๋ยอะไรเยอะเพราะให้ ไม่ไม่ไม่ได้เร่งปุ๋ยอะไรมากก็จะเร่งก็คือใช้น้ำยาเร่งรากเร่งให้รากมันแตกดีๆทุกอย่างพอไม้รากแตกดีไม้ก็สมบูรณ์สวยเร็วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อยนะครับก็น้ำมันน้ำมันเหลืองแม่อ้อยคุณภาพดีๆครับราคาโดนๆซื้อห้าขวดแถมหนึ่งขวดซื้อสิบขวดแถมสองขวดครับขวดละร้อยนะครับไม่มีค่าจัดส่งผมจะจัดการออกค่าจัดส่งให้นะครับ ก็ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเมื่อตอนเย็นก็ยังเหลือสามต้นที่สามต้นที่ห้าต้นที่เก้านะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ก็รับสามต้นขอแปดร้อยส่งให้ฟรีเลยนะครับครับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ